สวัสดีค่ะ มื้อนี้พี่มาดามสิพามาเที่ยวชมฟาร์มกลางกรุงลาดพร้าวนะคะ
ผักชีเนาะ ผักชีฝรั่ง ผักชีหอม ขึ้นเบิดซุต้นแล้วค่ะ นี่ก็ได้ 10 จัก
ผักชีอายุการงอกนี่ 24 มื้อนะคะ รวมผักบุ้งนำที่งอกพร้อมกันเนาะค่ะ
ดีอยู่เด้อ ก็ขึ้นช้าๆ อยู่ แต่ผักบุ้งก็งามเขียวดี ถอนไปก็งามเขียวดี ถอนไปกินเทื่อหนึ่งแล้วค่ะ ย้อนเอาเด้ ถอนก็ย้อนเอา บ่ให้มันเบียดกันเนาะ ให้มันต้นอ้วนๆ พี่มาดามถอนไป ใส่ไอ้ผัดน้ำมันหอยให้น้องลีน่าหนึ่งครั้งอะ ย้อนๆ เอาเนาะ บ่อนใดมันขึ้นมันแน่นๆ เนาะ ผักบุ้งนะคะ ผักชีฝรั่ง ผักชีที่อาทิตย์ก่อนเนาะ พี่มาดามโรยไว้ อันนี้ผักอีตู่ ผักอีตู่พี่มาดามอยู่อันเหน็บไว้เนาะค่ะ เหน็บไว้มุมๆ นี่ ให้มันเป็นพุ่ม เหน็บอันสามต้น ขึ้นสอง ตัวนี้ นี่พี่น้องเอ้ย เห็ดสาว เห็ดสาว ตัดทรงเป็นอันยอดใบหยิกๆ พี่มาดามได้เด็ดถิ่ม ขึ้นมาใหม่ ผักอีตู่ ผัก จำบ่ได้ดอกว่าโรยอีหยังไปแหน่พี่น้องเอ้ย ลาวก็ขึ้นอยู่ หนึ่งอาทิตย์ผ่านไป สิเป็นผักกาด ผักกาดเนาะ จำบ่ได้ โรยไปสามชนิด <laughs> โรยไปสามชนิด บ่อนนี้สิเป็นผักอีตู่พี่น้อง นี่ ขึ้นน้อยๆ บ่ขึ้นปานใดผักอีตู่ คะน้า <laughs> เหลือ อ่าฮะ แค่ผักกาด ผักกาดอันใบหย่อๆ บ่แม่นผักกาดหินเด้ ผักกาดหอมที่ใบห่อ ผักกาดห่อแหม นี่มาดามได้เหน็บไว้ ทางพุ้นก็เหน็บไว้คือกันเด้อ จั่งซี้ให้เบิ่ง นี่ก็เหน็บอันหัวเหน็บท้ายไว้ให้มันเป็นพุ่มๆ มาดามใส่สามต้น นี่ สิเด็ดยอดออก ให้มันแตก ทางพุ้นก็ใส่ไว้ ผักอีตู่
พี่มาดามก็สิพยายามเอาใส่กระถางมื้อละสองสามกระถาง นี่เป็นผักอีตู่ เอาใส่สามต้นนะ มันจั่งได้เป็นพุ่ม ยามนั้นก็สิมาเด็ดยอดเนาะค่ะ นี่ต้นนั่นผักเป็ดน้ำ
นี่ก็สิ ผักอีตู่พี่มาดามใส่เนาะ
ตอนแรกก็
กระถางไว้เนาะค่ะ นี่ ได้สี่ต้นให้มันเป็นพุ่ม ให้มันเป็นพุ่ม คันสิเป็นพุ่มกว่านี้ให้ลาวขึ้นจักหน่อยสิเด็ดยอดออกนี่ค่ะ บ่ใช่ว่าสิได้งามสิสมบูรณ์ซุต้นเด้ อันนี้บ่สมบูรณ์ บ่สมบูรณ์ ผักเคลกำลังงาม นี่ที่เหลือนั่นพี่
ที่ในบ้านในฮั้วพี่มาดามก็สิมีน้อยๆ ค่ะ ก็สิปลูกซุอย่าง พ่อใหญ่ลาวไปเก็บดอกอันรางจืดมาตานี่ค่ะ ดอกรางจืด ปลูกไว้น้อยๆ ทางพุ้น มันปีนขึ้นนำต้นพะยูงค่ะ พี่มาดามปลูกต้นพะยูงไว้เจ็ดต้น
จืด ดอกหยุ่มแหย่ กระต่ายหูเติง อิหยัง <laughs> เดี๋ยว พ่อใหญ่ สิเอาดอกไม้สีม่วงมาให้เมียมัน
อ่าฮะ สวยไหม
สวย <laughs> โรแมนติกอีก นี่นะ
กินผักเยอะๆ นะคะ กินผักและไข่ด้วย
กินผักและไข่ด้วย จินตนาการเอาเองนะคะ ต้องมีผัก มีแตงกวาของลีน่า อันนี้จะจินตนาการเอาเองนะคะ นี่เป็นผักชี กินผักและไข่เยอะๆ นะคะ มีไข่ มีผัก ตำบักกอก
ตำบักหุ่งเฮิมพะนะ น้ำบ่มีดอก ว่าสิใส่น้ำมะขาม ใส่แต่บักกอกกับบักนาว ปลาร้าก็บ่ใส่หลาย ใส่อันช้อนครึ่งเนาะ อันไปธุระมาค่ะ เบิ่งของขลัง โชว์ของขลังไป อันนี้เหล็กไหลพี่น้อง บูชามาแต่วัดถ้ำดาวเขาแก้ว อันนี้เป็นลูกศิษย์อาจารย์โอเล่ ธรรมรงค์ ก็อู้หนักหนักนะคะ อันนี้อันหยังก็ อันทับทิมเขียว เอาบัดเฮาก็บ่หันไปทางพี้ เฮาสิกินเนาะ สิกินเนาะ เพราะว่าคองามก็ให้ถ่ายแต่คอนี่ล่ะ มันไปทะลุธุระมาเนาะเนาะ ไปกินโซ่นี่ค่ะ บาด หอมหอมหอมบักกอกแซ่บๆ พี่มาดามบ่ใส่เด้อ อีปู อีปูดองกันน่ะ ซื้อมาก็เค็มเค็ม เป็นคนบ่กินเค็ม ย้านเป็นโรคไต หวานบักกอก หอมหอม บักหุ่งเฮิม บักหุ่งเฮิมพี่น้อง ใส่บักพริกจักหน่วยกับหกเจ็ดหน่วย คนนี้เราสิกินนำบ่ แซ่บๆ ผักชี ผักชี อันก็สิกินมันบ่มีน่ะ บ่ให้เบิ่งหน้าจังซี่บ่ พ่อใหญ่ลาวบ่อนุญาต มากินอ้าปากอ้าคออัดอุหมุนี่ เบิ่งแต่คลิปเขาเจ้า แล้วหัวขวนเพิ่น บัดสิมาบัดที่เบิ่งเมียแล้วสิหัวขวนเมียพะนะพี่น้อง มันคำใหญ่ปานใดกัน อัดปากลูกนี่พะนะว่า เอาใส่เบิ่งคอบางทีแล้วงาม ลองนั่งหัวขวนเพิ่น กินบ่พ่อใหญ่ เอากินได้อยู่ กินประมาณสองคำ น้ำก็เริ่มออกแล้ว ใส่บักกอกหน่อยหนึ่ง ใส่บักกอกหน่อยหนึ่ง น้ำก็เริ่มออกแล้ว เอาแล้วเนาะ พาไปหดผัก ใส่ชุดงามๆ เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุด มาแต่ไปต่อใบภาษีใบ พ.ร.บ. หิวหลาย ฟื้นไข่เนาะ ปางตาย อยากมองคนเดียวบ่ ไปนั่งเบิ่งคลิปหมู่แหม ก็ละลุ้นนำเพิ่นว่าสิ ทางกันไตเพิ่นสิอ้าเบิดบ่นี่นะ บางคนก็เฮ็ดคำใหญ่ เอาละเนาะ สิกินผัก โอ้ย ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเยี่ยมชม พุ่นน่ะ นางงามค่ะ เห็นแต่ซ้ำนี่นะ มันงาม มันงามเนาะ มันงามพุ่นน่ะ สายมูเนาะ สายมู ก็งาม กินโซ่บ่ได้ดอก นายฝรั่งสิปิดช่อง ขอบคุณที่เข้ามาเยี่ยมชมเด้อค่ะ ขอให้ทุกคนร่ำๆ รวยๆ ปังๆ เด้อ มื้ออื่นน่ะ
Thank you for watching my video.
ฝากกดไลค์กดแชร์เบิ่งงัวให้อีหล่านำแหน่เด้อค่ะ ขอบพระคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้า